ว่าบ้านได้พ่อ ทุกข์มาที่หลังก็มีแล้วเวลาถึงเวลาทุกข์มาทำใจบ่ได้ลำบากฮ้องไห้เสียอกเสียใจ นอนน้ำตาไหลหมอนเปียกอยู่ ทุกข์มาที่หลังก็มี บางคนก็ประสบทุกข์อยู่ประจำเสมอนี่ก็มี มีแต่ธรรมะแล้วก็ไปแก้ได้ บางคนแก้บ่เป็น ธรรมะก็บ่เคยฟังเทศน์ก็บ่เคยฟัง เคยฟังแต่เพลงเคยฟังแต่หมอลำ แนวกินก็กินแต่เหล้า พระก็บ่เข้าบ่ไหว้จักเที่ย มีปัญหาทางชีวิตเจ้าของผูกคอตายซ้ำ กินยาตายซ้ำ ฆ่าเจ้าของตายซ้ำ นั่นมันเป็นการแก้ที่ว่าผิดทางตายไปแล้วตกนรก เมื่อสิไปขึ้นสวรรค์ แต่ว่าธรรมะเป็นเครื่องแก้คนให้หายความหลงล่ะ ภาวนาภาวนาไปนั่นจะหัดภาวนาหลับตาไว้ เมื่อวันนึกหนีจากดอกน้อยๆแน่ก็หลับตาไว้โลด ไม่พูดได้รักหนีจากกันดอกเนี่ย ทางภาวนาให้พร้อม เมื่อ หลับตาไปในศาลามีแต่เฮาผู้เดียว หิวก็บ่ต้องสนใจมันกับท้องดอก มันหิวมันอยากก็บ่ต้องสนใจมันทำอุเบกขาว่างเฉยไปซะกันฟังเทศน์ไปซะกัน กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ละกินข้าวนะ กินแล้วก็ซ้ำเก่านี่แหละไม่สิแก่ไปหน้าไม่เฒ่าไปหน้า หลับตาฟังเทศน์ไปซะก่อนพูดถึงเรื่องการปฏิบัติใจ การปฏิบัติธรรมก็อยู่กับการปฏิบัติใจของเรา ผู้ใดรู้จักการปฏิบัติใจผู้นั้นจะมีความสุขใจ ผู้ใดไม่รู้ปฏิบัติใจวิ่งตามใจของตนเอง ก็ตนเองนี่แหละจะถูกใจของตนเองหลอกไปหน้า นิสัยของใจ เป็นนิสัยที่ว่ากลับกอกบ้างรู้บ้างรู้ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี บางทีจิตของเรา คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ไป นั่นเราเรียกว่าจิตใจของเรามันถูก มันปรุงมันแต่งหลอกหลอนเราอยู่ตลอด มีขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องใช้ ในการสัมผัสสัมพันธ์ ในเรื่องในราวในหน้าที่การงานในการเกี่ยวข้อง ขันธ์ห้ามีรูป มีเวทนามีสัญญา ความจำสังขารความปรุงแต่งนึกคิดวิญญาณเป็นผู้รับรู้ กายวิญญาณรับรู้ทางกาย จักขุวิญญาณรับรู้ทางตาโสตวิญญาณรับรู้ทางหู มโนวิญญาณรับรู้ทางใจ สิ่งเหล่านี้เป็นกอง รวมกันอยู่ในเรานี่เรียกว่ากองธาตุสี่กองขันธ์ห้า เมื่อกองธาตุสี่กองขันธ์ห้าอันนี้แหละ รู้ก็อยู่ในนี้ดีก็อยู่ในนี้รู้ดีรู้ชั่วอยู่ในเราหมด แต่สัญญาความจำจำสิ่งที่ผ่านมาวินาทีที่ผ่านมาก็จำเอา ชั่วโมงวันเดือนปีก็จำเอามาใส่จิตใส่ใจของเรากลายเป็นสัญญาอารมณ์ขึ้น คนเราจึงหลงอยู่ในขันธ์ห้าจมอยู่ในขันธ์ห้าทุกข์เพราะขันธ์ห้าของตนเองหลอกตนเอง สัญญาที่ผ่านไป ก็ผ่านไปแล้วความจำก็ยังจำเอาได้อยู่ เมื่อจำแล้ว วิญญาณก็รับรู้ในความจำแล้วก็คิดว่า เป็นเรื่องเป็นราวของตนเอง คิดว่าเป็นตุเป็นตะเป็นตัวเป็นตนขึ้น จึงเป็นอัตตาตัวตน เมื่อยึดมั่นถือมั่นในสัญญาอันนี้สัญญาก็ เกิดขึ้นมาเป็นสังขารปรุงแต่ง วิตกวิจารไปเรื่องดีเรื่องร้าย บางทีสิ่งที่ผ่านไปตั้งหลายวันเราก็ยังมาคิดว่า ตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของสัญญา สัญญาจึงเป็นตัวเกิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งเป็นสังขาร เมื่อเราไม่รู้เท่าทันสัญญาไม่รู้สภาพความเป็นจริงของสัญญาสังขารว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยง ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนเราก็จะเป็นทุกข์หนักขึ้นเรียกว่าทุกขังก็เกิดขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมผู้รู้สัญญาผู้รู้อาการของธาตุขันธ์ของขันธ์ห้า จะปล่อยวางได้ ตราบใดที่ปฏิบัติธรรมไม่นั่งดูจิตดูใจไม่ดูอาการของขันธ์ห้าไม่มีการสู้ไม่มีการนั่งนาน ก็จะไม่เห็นอาการของสิ่งเหล่านี้ หลงอาการของสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวเป็นตนของตนเอง สัตว์ทั้งหลายคนทั้งหลายจึงอาศัยขันธ์ห้าเป็นเครื่อง เกิดเครื่องดำเนินเครื่องสุขเครื่องทุกข์ให้ตนเอง สุขก็สุขเพราะขันธ์ห้าทุกข์ก็ทุกข์เพราะขันธ์ห้าหลงขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์เป็นกิเลส สุขเพราะละขันธ์ห้าได้ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ก็สุขอย่างสบาย จัดเข้าเป็นบรมสุขได้ นี่แหละจึงเรียกว่าผู้ใดปฏิบัติธรรมมีโอกาสรู้ผู้ใดไม่ปฏิบัติธรรมไม่มีโอกาสรู้ จึงว่านั่งปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปนั่งให้มันเห็นแสงสว่าง ไม่ต้องไปให้มันอยากเห็นนิมิต ไม่ต้องไปอยากรู้คนโน้นไม่ต้องไปอยากรู้คนนี้ นั่งภาวนาลงไปดูกายดูจิตของตนศึกษาในกายศึกษาในจิตของเรา เมื่อเรานั่งนานเกิดเวทนาขึ้น เราก็ศึกษาดูเวทนาเกิดขึ้นมาเพราะอะไร ตอนที่เราเริ่มนั่งใหม่ๆทำไมไม่มีเวทนา พอนั่งนานไปมันมาได้อย่างไรนี่ศึกษาดูเอาเราจะรู้ว่าเป็นอาการของธาตุของขันธ์ของตนเองอาการของขันธ์ที่มันนั่งทับมัน เลือดลมเดินไม่สะดวกขัดนิดหน่อย แต่อุปทานไปยึดไปถือเอายิ่งหนักขึ้นยิ่งทุกข์ขึ้น แต่มันขัดแล้วมันเกิดเป็นอาการของเวทนาขันธ์ ขันธ์มันทำงานหน้าที่ มานั่งนาน มันมีรูปก็มีเวทนาอยู่นะ มันแสดงอาการออกมาแต่ถ้าเราไม่ยึดไม่ถือเวทนาเกิด ขึ้นมาแล้วก็ดับไปเวทนาเกิดขึ้นมาก็ดับไป เราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเวทนาไม่ใช่เราเราไม่ใช่เวทนาเราไม่สนใจเวทนานั้นก็ดับไปเกิดดับแต่ใจไม่ทุกข์ร่างกายสังขารก็ไม่ทุกข์ไม่ต้องวิตกวิจารว่าจะเป็นอัมพาตเป็นอัมพฤกษ์ ไม่ต้องวิตกวิจารว่าเราจะลุกไม่ได้ มันดับได้เกิดได้เวทนาเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับได้ นี่แหละจึงเรียกว่าเวทนาทางกายก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะกายของตนเอง นั่งนานก็เป็นทุกข์นอนมานอนมากก็เป็นทุกข์ จึงเรียกว่าทำอย่างไรเราจะเอาชนะทุกข์ของประจำสังขารเหล่านี้ได้ สังขารเป็นทุกข์ จะทำยังไงต้องหาวิธีปฏิบัติ เพื่อให้ใจของเราไม่ไปทุกข์ในสังขาร อาศัยขันติความอดทนอดกลั้นเอาไว้ มันจะปวดขนาดไหนก็อดทนเอา นึกบริกรรมในใจของตนเองว่าเวทนาไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่เวทนา สิ่งเหล่านี้เป็นอาการของหน้าที่ของขันธ์หรือเวทนาขันธ์ทำงานของมัน เมื่อมีรูปขันธ์ก็มีเวทนาขันธ์ เมื่อมีเวทนาขันธ์ก็มีสัญญาขันธ์คือความจำมีสังขารขันธ์จิตใจปรุงแต่งนึกคิดเรียกว่าจิตขันธ์จิตสังขาร เรียกว่าสังขารขันธ์ วิญญาณรับรู้ ก็รู้อยู่ใน สิ่งเหล่านี้ รูปมันก็รู้เวทนามันก็รู้สัญญาจำมันก็รู้ปรุงแต่งมันก็รู้มีหน้าที่รู้ แต่ถ้ามีผู้หลงสิงอยู่ในนั้นมันจะยึดในผู้รู้ทันที รู้ว่าเป็นเราก็ทุกข์เพราะเรารู้ว่าเวทนาก็เป็นเราก็ทุกข์เพราะเวทนา หรือว่าจะจำเรื่องดีเรื่องร้ายเราก็ทุกข์เพราะเรื่องดีเรื่องร้าย ปรุงแต่งนึกคิดไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เราก็ทุกข์เพราะความคิดของตนเอง แต่วิญญาณเป็นผู้รับรู้ไม่มีผู้ยึดมั่นแล้วก็รู้ละรู้วางไปตามหน้าที่ของวิญญาณ วิญญาณคือผู้รับรู้รู้แล้วก็ละรู้แล้วก็วางไปหน้าที่ของมันแต่กิเลสมาสิงอยู่ในนั้น รู้แล้วก็ยึดถือเอายึดมั่นถือมั่นอุปาทานจึงกลายเป็นเราเป็นตัวตนขึ้นเรียกว่าเวทนาเราจะตายแล้วโอ้ยเราเจ็บเราปวดนี่เรียกว่าตัวที่มันยึดในธาตุในขันธ์ จึงว่าหาวิธีแก้หาวิธีวางตัวที่มันยึดอย่าไปยึดกับมัน อย่าไปปรุงแต่งกับมัน มีรูปขันธ์ก็ยึดเวทนาขันธ์ก็ยึด สัญญาความจำความจำมั่นหมายก็ยึดเอา เราเคยพูดอันนั้นเราก็เป็นทุกข์เพราะเรื่องนั้น เราเคยไปทำอันนั้นเราก็ทุกข์เพราะอันนั้น เคยพูดกับคนไหนก็ทุกข์เพราะคนนั้นมีแต่หาทุกข์ใส่ตนเองเพราะอะไรเพราะใจเราชอบหลงอยู่แล้วมีแต่ความยึดมั่นอุปาทาน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมปฏิบัติใจของเราให้เอาชนะสิ่งเหล่านี้ อย่าให้สิ่งเหล่านี้มาครอบงำใจ ให้ใจเรารู้สภาพความเป็นจริงของขันธ์ห้ามีหน้าที่อย่างนั้น เมื่อขันธ์ห้ามีหน้าที่อย่างนั้นเราก็นั่งดูเฉยๆนั่งดูขันธ์อย่าไปทุกข์เพราะขันธ์ของตนเอง จงปล่อยไป รูปขันธ์ก็ปล่อยไปตามหน้าที่ของรูปขันธ์รูปขันธ์ เวทนาขันธ์มันแสดงอาการเจ็บปวดทรมานเราก็อย่าไปยึดมั่นว่าเวทนาเป็นเราปล่อยไปตามหน้าที่ของเวทนาปล่อยวางไป อย่าเอาใจไปจดจ่อเอาใจไปยึดว่าเป็นเรา มันจะเจ็บจะปวดทำอุเบกขาภายในใจเอาไว้เฉย วางเฉยเอาไว้ เวทนานั้นก็จะดับไปแล้วก็อ่อนตัวบ้างดับไปบ้างเพราะเราไม่สนใจผลสุดท้ายใจก็ไม่เป็นทุกข์เพราะใจมันวางเฉย นี่เรียกว่าเวทนาขันธ์ทำงานหน้าที่ของมันแต่เราไปยึดหน้าที่เวทนาว่าเป็นเราเราเลยเป็นทุกข์มาก เราปล่อยวางไปแล้วเวทนามันก็เกิดดับไปตามหน้าที่ของมัน อืมเรียกว่าสัญญาขันธ์ขึ้นมาอีกความจำเรื่องนั่นเรื่องนี้เราไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับความจำเอาปัจจุบันเป็นหลักเอาไว้ ปัจจุบันขณะนี้ลมหายใจเข้าเรียกว่าปัจจุบันขณะจิตปัจจุบันขณะธรรมเนี่ย หายใจเข้าหายใจออกเอาปัจจุบันเป็นหลัก ขณะจิตก็คือจิตรู้ปัจจุบันอยู่นี่เอาปัจจุบันขณะจิตนี้เป็นหลักเอาไว้ เอาปัจจุบันเป็นหลักจิตหลักใจนั่นแหละคือหลักธรรมะอันแท้จริง ผู้ใดปฏิบัติธรรมไม่มีปฏิบัติโดยที่ไม่รู้สภาพความเป็นจริงของปัจจุบันขณะจิตขณะธรรมแล้วผู้นั้นจะมีแต่ความยึดในขันธ์ห้าสัญญาขันธ์บ้างสังขารขันธ์ปรุงแต่งวิญญาณขันธ์รับรู้บ้างมีแต่ทุกทางใจ นี่จึงเรียกว่าปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องคือปฏิบัติเพื่อละเพื่อวางในขันธ์ เมื่อละวางในขันธ์แล้วมันจะจำเรื่องอะไรละได้ก็ไม่ยึดในความจำ มันจะปรุงแต่งไปเรื่องไหนความคิดมันจะนั่งทั้งคืนปรุงแต่งทั้งคืนก็ช่างเรื่องของสังขารขันธ์เป็นหน้าที่ของขันธ์มันปรุงแต่ง หน้าที่ขันธ์มันทำงานเพราะความเคยชินของขันธ์ไอ้สิ่งที่จำก็จำด้วยความเคยชินไอ้ที่ปรุงแต่งขันธ์ปรุงแต่งก็ปรุงแต่งด้วยความเคยชินแต่เราก็นั่งดูเฉยๆนั่งดูขันธ์ไม่ต้องไปทุกข์เพราะขันธ์ของตนเองเป็นหน้าที่ของมันเราทำใจวางเฉยเอาไว้ปล่อยวางเอาไว้ เมื่อเราวางเฉยเราปล่อยวางนั่นแหละเรามีสติดีแล้วสติอยู่กับเราแล้ว สัมปชัญญะก็อยู่กับเราเพราะเรารู้ว่าเราวาง ปัญญาก็เกิดขึ้นคือความสุขทางใจ ใจมีความสุขเพราะใจมันวาง นี่แหละคนมันทุกข์เพราะความคิดของตนเองบ้าง เมื่อคิดไปปรุงแต่งไปก็ยึดมั่นไปทุกข์ใจไปเดี๋ยวสัญญาเรื่องนั่นก็เกิดขึ้นมาก็คิดปรุงแต่งไปทุกข์ไปตามความคิดของตนเอง เลยเป็นตกเป็นทาสอำนาจของกิเลสความหลง หลงขันธ์ห้าของตนเองก็หลงขันธ์ห้าของคนอื่น นี่จึงเรียกว่าผู้หลงแล้วย่อมไม่รู้ แต่ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วย่อมรู้ได้ จะหลงก็รู้ได้จึงอาศัยนั่งปฏิบัติธรรมดูกายดูใจของเราไป อย่าไปอยากเห็นจิตเห็นใจคนอื่นอย่าไปอยากเห็นนิมิตเห็นแสงสว่างอะไรอย่าไปอยากเห็นเทวดาภูมิผีนางไม้อะไรให้เห็นใจของตนเองนั่นแหละเป็นสิ่งที่เลิศกว่าเห็นทุกอย่าง เห็นอาการของขันธ์ห้าตัวเองที่มันทำงาน เห็นขันธ์มันสลับซับซ้อน ทำงานเป็นลูกโซ่ของขันธ์ เราก็ต้องอาศัยนั่งให้มันนานๆทนให้มันได้ได้อาศัยขันติความอดทนเอาไว้ ใจของเรานั่นแหละจะเป็นผู้รู้ใจของเราจะเป็นผู้เห็นว่าเป็นอย่างไรขันธ์มันเป็นอย่างไรเราจะรู้ด้วยใจของเรา เมื่อเรารู้แล้วเราก็นั่งได้นานแล้วใจของเราก็วางอุเบกขาได้ นี่เราจึงเรียกว่าผู้ใด นั่งศึกษาได้นานก็เห็นธรรมะได้หลาย ได้มากแต่ผู้ใดนั่งน้อยก็เห็นธรรมะน้อย การปฏิบัติธรรมสมัยเราทุกวันนี้มันขั้นต้องสู้ต้องอดต้องทนไม่ใช่ว่าจะฟังบาทเดียวคาถาเดียวให้บรรลุ มันเป็นไปได้ยาก ยิ่งอุปนิสัยสมัยเราอุปนิสัยที่ห่างเหิน จากบุญวาสนาบารมีไม่ได้เกิดร่วมกับพระพุทธเจ้าร่วมแต่พระธรรมคำสั่งสอน ได้ปฏิบัติตามก็ถือว่าดีแล้วได้กินทานได้ให้ทานรักษาศีลภาวนาก็ยังมีบุญวาสนาแต่การปฏิบัติเราเพื่อให้ใจเรารู้เราเห็นธรรมะเราต้องอาศัยปฏิบัติให้มาก ผู้ใดใจไม่ยอมรับธรรมะ ฟังธรรมแล้วอรูปสักแต่ว่ารูปกายนี้สักแต่ว่ากาย รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงที่เราทำวัดสวดมนต์เย็นน่ะทำวัดเย็น ทำวัดเช้า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงในธรรมจักรอนัตตาลักขณสูตรอะไรมีแต่ลงท้ายอนัตตาอนัตตาแต่ใจไม่ยอมรับใจไม่เห็น ทำวัดเช้ารูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาตาสังขาราอนัตตาแต่ก็ไม่มีใครมองเห็นใจไม่ยอมรับสวดไปสวดไปเฉยๆใจไม่ยอมรับ อย่างที่ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ใจมันก็สวดแต่ใจก็ไม่ยอมรับ นี่ถ้าอยากให้ใจยอมรับเราต้องนั่งศึกษาในขันธ์ห้าให้มันมากๆนั่งดูอาการของจิตของใจของตนเองนั่งดูเวทนาขันธ์รูปขันธ์เป็นอย่างไรเวทนาขันธ์เป็นยังไงอ๋อมันไม่เที่ยงจริงๆหนอเวทนานี่รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงจริงหนอนั่งอยู่เมื่อก่อนมันไม่เจ็บแต่มาเดี๋ยวนี้มันทำไมถึงเจ็บ ไม่เคยมีกองฟืนกองไฟนั่งไปนานแล้วเหมือนมีไฟมาเผาลนก้นของตนเองมันเป็นเพราะอะไรหนอนั่งยังจิตยังใจลงไปหาที่ตรงที่มันเจ็บมันร้อน นั่นแหละเราจะเห็นสัจธรรมขึ้นเห็นอาการของขันธ์ขึ้น ไม่มีใครเอาไฟมาจุดมาเผาดอกมันเป็นอาการของเวทนาขันธ์ แต่ถ้าเราไปสวดในธรรมวัดสวดยังไงใจมันก็ไม่เห็นดอกเพราะไม่ได้ปฏิบัติผู้จะเห็นธรรมก็ต้องอาศัยปฏิบัติตามถึงจะเห็นธรรมขึ้นมาได้ ตราบใดที่รู้ด้วยเรียนรู้ด้วยการอ่านจะรู้มากขนาดไหนใจก็ไม่ยอมรับเพราะอะไรเพราะใจมันยังไม่เห็นทุกข์ใจก็ไม่เห็นธรรม การปฏิบัติธรรมปฏิบัติเพื่อให้ใจมันเห็นทุกข์ซะก่อนเมื่อใจเห็นทุกข์มันจะรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นอ๋อเป็นอย่างนี้เวลาทุกข์เกิดขึ้นมาก็จะเห็นเวลาทุกข์ดับลงไปก็จะเห็นไอ้ตัวเห็นนั่นแหละคือตัวปัญญาตัวละตัวปัญญาคือตัวรู้เมื่อรู้มันจะเห็นเมื่อเห็นแล้วมันจะทำใจได้ใจมันจะวางของมันเอง นั่นละอุเบกขาภายในใจเพราะใจปฏิบัติเห็นใจจะวางได้ ตราบใดที่เราจะท่องแต่อุเบกขาอุเบกขาในหนังสือนี่ จะอุเบกขาขนาดไหนมันก็วางไม่ได้ มันจะเป็นของจำเป็นมากสำหรับการปฏิบัติธรรม นั่งก็นั่งนานๆมันหลับมันจะง่วงก็นั่งให้มันหลับไปเลยเอามันอยากจะหลับนั่งมันอยู่นั่นแหละมันหลับไปเลยมันจะหลับจนสว่างก็ช่างมัน ยังไงเราก็จะไม่นอน ผลสุดท้ายมันก็นอนอิ่มในการหลับแล้วก็ดั้งสู้เวทนาต่อ มันจะปวดขนาดไหนเราไม่ยอมลุกขาก็ไม่ใช่ขาเราถามดูที่ขามันเจ็บไหมมันไม่ได้บอกว่ามันเจ็บก้นมันบอกว่ามันร้อนไหมมันไม่ได้บอกว่ามันร้อน ใครเป็นผู้ร้อนนั่งดูใจของตนเอง ใจแหละมันเป็นตัวปรุงตัวแต่งตัวคิดตัวนึกจิตใจนั่นแหละ จิตใจนึกคิดไปปรุงแต่งไปเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ขาจะเป็นอัมพาตเดี๋ยวลุกไม่ได้เดี๋ยวกระดูกจะแตกอะไรมีแต่ความคิดของตนเองปรุงแต่งไปแต่ถ้าไปยึดมั่นอุปาทานแล้วนั่นน่ะ คือยึดในขันธ์ห้า เมื่อยึดในขันธ์ห้าแล้วก็กลัวตาย ไม่อยากปฏิบัติกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้ก็เลยวางไม่ได้เลยวางขันธ์ห้าไม่ได้ เมื่อวางไม่ได้ใจก็ต้องยึดมั่นถือมั่นอุปาทานอยู่แล้วไม่เป็นนี่เราจึงเรียกว่า ธรรมะมันเปิดเผยแต่ปฏิบัติไม่ถึงมันก็เอาไม่ได้ เหมือนคนมี อะไรสักอย่างแต่ไม่สามารถที่จะเอาได้ นี่เพราะอะไรเพราะการปฏิบัติไม่ถึง เพราะฉะนั้น ใจเนี่ยถ้าเราปฏิบัติไม่ถึงใจมันก็ละไม่ได้ใจเนี่ยถ้าเราทวนกระแสใจจริงๆให้มันถึงใจจริงๆด้วยการทวนกระแสด้วยการตัดใจมันก็เห็นธรรมะขึ้นมาได้คือความสุขคือการปล่อยวางมันจะเห็นอนัตตาเกิดขึ้นภายในใจ อ๋อทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นยึดมั่นอุปทานที่แท้เป็นอนัตตาทั้งนั้นมันเป็นเรื่องของสมมติของใจ ใจสมมติคือใจปรุงแต่งจิตสมมติจิตปรุงแต่งจิตใจก็อันเดียวกันนั่นแหละปรุงแต่งไปก็รู้ไปจิตปรุงแต่งไปก็รู้ไป ยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทุกข์ทางใจ ร้องไห้อยู่คนเดียวก็มีหัวเราะอยู่คนเดียวก็มีนี่แหละจึงเรียกว่าขาดสติขาดปัญญาเปรียบเหมือนคนบ้าทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะถึงจะไม่เปิดเผยกันมาร้องไห้ห้องคนเดียวล้วนแต่เป็นทุกขเวทนาทางจิตทางใจเหมือนกัน เมื่อเวทนาทางกายทำให้กายเป็นทุกข์ เวทนาทางใจใจหงุดหงิดใจฟุ้งซ่านใจรำคาญใจเป็นทุกข์ล้วนแต่เวทนาภายนอกภายในเวทนาภายนอกความเจ็บปวดทางกาย เวทนาภายในคือความทุกข์ทางใจนี่แหละมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเราต้องปฏิบัติไปเรื่อย สู้ทนปฏิบัติ ตราบใดที่ยังมีการเลาะแหละไม่สู้ไม่ปฏิบัติเห็นแก่ความเกียจคร้านเห็นแก่ความสบาย เห็นแก่มักง่าย เรียกว่าปฏิบัติธรรมไม่ถึงธรรมการปฏิบัติธรรมถึงธรรมต้องสู้หนักบ้าง ต้องสร้างความอดทนบ้าง อย่าอ่อนแอ ตราบใดที่เรายังมีความอ่อนแออยู่ ธรรมะจะเกิดขึ้นในใจไม่ได้ ถึงปฏิบัติขนาดไหนใจมันก็ไม่เห็นธรรม นี่การปฏิบัติธรรมต้องสู้ต้องอดต้องทนถึงจะเกิดธรรมขึ้นมาได้เช่นเดียวกับเราหาสมบัติ เราหาสมบัติเราก็ต้องอดทนถึงจะได้สมบัติเกิดขึ้น หาธรรมะหาโมกขธรรมที่มันเกิดขึ้นภายในใจก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องอาศัยอดทนถึงจะเกิดธรรมะขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจงอย่าพากันคิดว่าการปฏิบัติธรรม จะเป็นของน้อยๆต้องสู้ต้องทน เราถึงจะออกจากโลกได้ ตราบใดที่มาเกิดอยู่ในโลกก็ประสบกับทุกข์ เพราะความไม่เที่ยงของโลกเป็นสิ่งที่ทรมานสัตว์ ความไม่เที่ยงความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศเป็นเครื่องทรมานสัตว์ที่เกิดอยู่ในโลก โลกไม่เที่ยง โลกเป็นทุกข์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบังคับบัญชามั่นหมายตามใจตัวเองไม่ได้มันเป็นสภาวะอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนไม่มีใครจะบังคับบัญชาได้ มีอย่างเดียวคือปฏิบัติใจของเรานี่แหละให้มันได้เข้าใจสภาวะความไม่เที่ยงของโลกว่าเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ให้ได้ไปยึดมั่นถือมั่นอุปทานนั่นแหละถึงจะอยู่ในโลกอันไม่เที่ยงนี้เราก็จะมีความสุข ถึงจะอยู่ในสภาวะดินฟ้าอากาศแปรปรวนเศรษฐกิจบีบรัด ตัวเราก็ไม่ทุกข์เพราะเราปฏิบัติใจของเราได้ ผู้ปฏิบัติธรรม คือผู้ปฏิบัติใจของตนเองให้รู้ให้เห็นให้ได้ละได้วาง เพราะฉะนั้น อย่าพากันคิดว่าการเกิดจะเป็นสุขมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นทุกข์ประจำสังขารเพราะความไม่เที่ยง ทุกข์แปรปรวนประจำสังขารเพราะโรคาพยาธิ เพราะความแก่ชรา แล้วก็ต้องพรากจากกันไปเพราะความน้อยมรณาตายจากกันร้องไห้เสียอกเสียใจผู้อยู่เบื้องหลังว้าเหว ผู้ไปสู่เบื้องหน้าก็ต้องทุกข์ทรมานเพราะกรรมดีและกรรมชั่วของตนเอง กรรมดีก็ไปทุกข์ฝ่ายดี กรรมชั่วยิ่งทุกข์หนักเพราะความชั่ว เพราะฉะนั้นการเกิดถึงจะเป็นโลกไหนๆทั้งสามโลกมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น วิญญาณต้องละเหเล่ร่อนไปสู่กรรมที่ตนเองสร้างเอาตอนที่เป็นมนุษย์มนุษย์เราเป็นโลกกลางโลกที่สร้างเอาความดีความชั่ว เมื่อสร้างบุญสร้างกุศลก็ยังเป็นบรรเทาบรรเทาเพื่อสู่ขึ้นสู่สวรรค์ มีสมบัติพัสถานทำให้ตัวเองมีความสุขได้แต่ก็ยังมีทุกข์ประจำสังขารเพราะความ แก่ความเจ็บ ความตาย ต้องพลัดพรากเป็นทุกข์ทรมาน แต่ถ้ายิ่งไม่ทำบุญไม่ สร้างกุศลแล้วมีแต่บาปมีแต่ทุกข์หนักเข้าไปอีก ทุกข์เพราะความ ไม่สมบูรณ์ของอาการธาตุขันธ์ ร่างกายไม่สมประกอบเพราะกรรมชั่วสร้างมา มีความทุกข์ไปไหนลำบากอาการไม่ครบสามสิบสองมีทุกข์ทางกายเป็นกรรมทางกายใจก็เป็นทุกข์ด้วย นี่แหละจึงเรียกว่าสร้างความชั่วมามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่จะหนีจากทุกข์เป็นสิ่งที่จะออกจากโลกวัฏสงสาร จะออกได้ต้องอาศัยฝึกไปเรื่อยๆอันดับแรกคือฝึกต่ออารมณ์ของตนเอง ทวนกระแสจิตกระแสใจ จิตใจมันคิดไปทางโลกมากเกินไปให้ทวนใจเอาไว้ให้มาสู่ธรรม ตัวธรรมนี่แหละจะเป็นตัวดับความทุกข์ เข้ามาสู่อรรถสู่ธรรมสู่การภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมทวนจิตทวนใจของตนเองไม่ให้จิตเราล่องไปตามอำนาจของโทสะ ไม่ให้จิตเราล่องไปตามอำนาจของโลภะความโลภ ไม่ให้จิตเราล่องไปตามอำนาจของโมหะความหลง ไม่ให้จิตเราล่องไปตามอำนาจของราคะตัณหาคือกิเลสกาม นี่แหละจะทวนเอาไว้อยู่ตลอดทวนเอาไว้อยู่ตลอดนั่นแหละการทวนนั่นแหละคือการเดินทางเข้าสู่มรรคสู่ผล ตราบใดที่ปฏิบัติธรรมยังยึดมั่นในความเคยชินยึดมั่นในสัญญาของตนเอง สัญญาความเคยชินเกิดขึ้น สังขารปรุงแต่ง เกิดเป็นอารมณ์ขึ้น อารมณ์ที่มันกระทบจะเป็นอารมณ์โทสะโมหะโลภะราคะเกิดขึ้น ถ้าเราวิ่งตาม เราก็เท่ากับถูกกิเลสฆ่า ถ้าเราไม่ตามเราก็ทวนกิเลสได้ กิเลสก็จะตายไป นี่แหละการปฏิบัติธรรมต้องอาศัยทวนกระแสต้องอาศัยฆ่ากิเลสอยู่ประจำฆ่าอยู่บ่อยๆตราบใดที่มันมีการเสียการฆ่าออกมันจะรกในจิตในใจของเราจิตของเราจะรก มืดไปหน้า ผู้ใดทวนผู้นั้นแหละพยายามดายหญ้าออกจากที่อยู่ของตนเองเปรียบเหมือนเราดายหญ้าเสียหญ้า พยายามดายออกพยายามเสียออกมันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามถางออกมันก็ หงก็ห่างไป เกิดก็เกิดน้อยไม่หนาไม่แน่น เปรียบเหมือนผู้ปฏิบัติธรรมพยายามทวนจิตทวนใจ ไม่ล่องตามอำนาจของอารมณ์ของตนเอง ไม่ล่องตามตัณหาความอยากจนเกินไป เราพยายามสลัดออกพยายามทวนบ้าง กั้นเอาไว้บ้าง ผลสุดท้ายที่มันเกิดลกในจิตในใจเรื่องของกิเลสตัณหามันจะห่างจะเหินออกไป ใจของเราจะมีความสุขขึ้นมีความสุขขึ้น นี่ศาสนาพุทธเป็นประโยชน์กับจิตกับใจก็คือผู้ปฏิบัติตาม ผู้ฝึกผู้หัดตนเองเข้าสู่อรรถสู่ธรรมอาศัยทานเป็นเครื่องดำเนินเข้ามาสู่ศีล อาศัยศีลเป็นเครื่องดำเนินเข้ามาสู่สมาธิ อาศัยสมาธิความสงบจิตสงบใจ เป็นที่มาแห่งปัญญา เมื่อปัญญารู้ปัญญาเห็นปัญญามีความสุขก็รู้ด้วยปัญญา ทุกปัญญาอันไหนสุขอันไหนทุกปัญญาเกิดขึ้นเมื่อเป็นผู้ฉลาดรอบรู้แล้วมันสว่างของมันเองด้วยการประพฤติปฏิบัตินั่นมาพากันคิดว่าศาสนาพุทธบำเพ็ญแค่บุญเฉยๆ มาพากันว่าศาสนาพุทธบำเพ็ญเพื่อเป็นการเสริมสร้างชีวิตให้ขึ้นด้วยการทำแค่ทำบุญด้วยการแค่ทำทาน แต่สิ่งที่จะดีกว่านั้นไปอีกของศาสนายังมีเยอะที่เราฟังไม่ถึงรู้ไม่เท่าทันก็คือการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมยิ่งปฏิบัติไปเท่าไหร่ยิ่งมีความสุขใจไปมากถึงไม่อยากไปถึงไม่อยากให้มันสุขมันก็เพราะอะไรเพราะเหตุของการปฏิบัติธรรมนั้น ถ้าปฏิบัติถูกทางมันจะมีแต่ทุกข์มันมีแต่สุขไปหน้าทุกข์มันหายไปหน้าด้วยมีแต่สุขเกิดขึ้นอยู่ล่ำไป นั่นคือการปฏิบัติถูกทาง ถ้าปฏิบัติไม่ถูกทางปฏิบัติแล้วก็หลงจิตหลงใจหลงอารมณ์หลงนิมิตหลงนั้นถูกหลงอันนี้ผิดแต่ใจของตนเองไม่เคยรู้ใจไม่เคยเห็นปฏิบัติธรรมถูกต้องดูใจของเราดูอารมณ์ของเรา ทวนจิตทวนใจทวนอารมณ์ของเราเอาไว้เพื่อละ นั่นแหละคือถูกต้องที่สุด ใจมันคิดไปทางโลกสันไปทางกิเลสตัณหาเราก็ทวนอย่าไปตาม เอาศีลเป็นเครื่องกั้น เอาศีลเป็นดำเนินซะก่อนเวรมณีขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าจะเว้นจากสิ่งเหล่านี้ตั้งในจิตในใจความชั่วไปธรรมะก็เกิดขึ้น มีขนาดศีลก็ยังไม่ธรรมะก็ปล่อยใจศีลบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างได้ศีลก็ยังดีแต่ถ้าไม่ปฏิบัติธรรมก็ย่ำเท้าอยู่เท้ามีโอกาสเข้าร่มเข้าสู่ที่พักได้ ต้องอาศัยภาวนาค่อยคิดค่อยอ่านไปเอามาสอนจิตสอนใจของตนเอง เมื่อเวลาอารมณ์เกิดขึ้น ความพอใจไม่พอใจบางทีเขาว่าให้เราเกิดความไม่พอใจ สัญญาตัวนี้มันปล่อยวางได้ยาก หลายวันมันเท่าไหร่มันก็ยังจำเอาได้ หลายวันมันก็จำเอาไว้ผลสุดท้ายก็ทุกข์เพราะสัญญาตัวเอง นี่แหละฝึกหัดฝึกพิจารณาฝึกไข้ฝึกกวนฝึกละ ผู้ใดฝึกละได้ผู้นั้นจะมีความสุขทางใจ ถ้าผู้ใดฝึกไม่ได้ผู้นั้นก็มีความทุกข์ทางใจ อยู่ที่บ้าน ทำงาน มีภารกิจไม่เหมือนกัน แต่ในหน้าที่การงาน เราอย่าไปดูคนอื่นให้ดูใจเรา หน้าที่การงานเกี่ยวข้องภาระกับบุคคล ใกล้บุคคลไกล เราก็ดูเขาไปพูดกับเขาไปแต่สิ่งคือดูใจของตนเองพยายามส่องดูใจเราสอนใจเราละใจเรา ให้เราได้ละให้เราได้วาง อย่าไปเอาความไม่พอใจมาใส่ใจ อย่าเอาความรักความชังมาใส่ใจของเราให้ใจเราวางเฉยเอาไว้ อุเบกขาธรรม